ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ, ກະໄດ້ມາພົບພໍ້ກັບບ່າວອ້ວນອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງວ່າພາລະກິດຂອງບ່າວອ້ວນມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ອອກເດີນທາງໄປອັບເດດເບິ່ງບ່າວລີທີ່ວ່າຈະນຳຊື້ເຄື່ອງໄປໃຫ້ກັບນ້ອງຊາຍສັກຫັ້ນເນາະ. ກໍເຊິ່ງວ່າເຄື່ອງນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ໄປຊື້ຢູ່ຮ້ານຄ້າເນາະ, ແລ້ວກໍເຮົາໄດ້ຂົນໃສ່ລົດຂອງບ່າວອ້ວນນີ້ແລ້ວເນາະ. ເຄື່ອງມັນຈະມີຫຍັງແດ່ ເຮົາກໍໄປເບິ່ງນຳກັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕນີ້ກໍຄືເຄື່ອງທີ່ວ່າເຮົາຈະກຽມໄປໃຫ້ນ້ອງຊາຍສັກເນາະ, ມັນກໍມີຜ້າເສື່ອ ມີຂອງໃຊ້ເປັນຖ້ວຍບ່ວງ ເປັນໝໍ້ເຫັກ ແຕ່ກະໂປະກໍມີໝົດເນາະນີ້. ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ກະກຽມໃສ່ລົດນຳໝົດແລ້ວເນາະ. ນີ້ ກໍຖືສະແດງວ່າຄົບໝົດທຸກຢ່າງເລີຍ ເຄື່ອງໃຊ້ຄົວເຮືອນຂອງນ້ອງຊາຍສັກເພິ່ນເນາະ. ເຮົາກໍຈະເດີນທາງເມືອ ນີ້ກໍມີບ່າວລີເດ້.
ສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແດດຮ້ອນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຮ້ອນຫຼາຍເນາະ.
ຂີ່ລົດມາ ດຽວນີ້ປະມານທ່ຽງໆນະ ກໍເລີຍຮ້ອນແຮງ.
ແດດຮ້ອນຫຼາຍ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຊິໄດ້ອອກເດີນທາງໄປພ້ອມໆກັນເລີຍ. ຄ່ອຍໄປພົບກັນຢູ່ທີ່ເຮືອນນ້ອງຊາຍສັກເພິ່ນເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
โอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าบ้านของน้องชายสักเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ซึ่งว่ารถของเฮานี่จะได้จอดอยู่ตีนดอยเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ เฮาจะได้จอดไว้นี่ โอ้ เดี๋ยวนี้บ่าวลีกำลังแบกสาด
เอาสาดยางไปปูก่อน แล้วจึงขนเครื่องนี่มาใส่
เจ้า เนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวลีขึ้นเอาสาดเมือก็สิได้บอกกันนะ ให้พ่อของน้องชายสักหั้น แล้วก็ครอบครัวของน้องชายสักลงมาขนนำกันพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันทางนี่มันจะเป็นทางดินแดง ทางของเมื่อรถเฮาขึ้นบ่ได้เนาะ ถ้าว่ารถเฮาขึ้นบ่ได้แล้วก็จะบ่ได้แบกได้ขนหลายเนาะ เนื่องจากว่ารถเฮาขึ้นบ่ได้ ก็เลยจะได้ขอแฮงงานครอบครัวของน้องชายสักเพิ่นนั่นมาขนเครื่องนำกันพ่อแม่พี่น้อง นี่บ่าวลีกับภรรยาเพิ่นก็กำลังแบกสาดขึ้นเมือเนาะ แดดก็ฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้นะ โธ่ โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้รอถ่าที่ว่าบ่าวลีขึ้นเมือบอกครอบครัวของน้องชายสักมาขน โอเคเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้ขนเครื่องนี่ขึ้นเมือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ สบายดีพ่อ สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ โอ้ รถเฮาขึ้นบ่ได้ ได้ขนเครื่องซอยกันเด้อพ่อเด้อ ขนเครื่อง นี่ นี่ก็จะได้ขนเครื่องซอยกันขึ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขนไปเทื่อละเล็กละน้อยเอา เอาให้บ่าวอ้วนสิเอาตัวนี้ จะเป็นหมอนเป็นโฮมซื้อแม่พี่น้อง พ่อเอาตัวนั้น พ่อเอาตัวนี้ก็ได้ เออ ไป โอ้ย แดดก็ฮ้อนได้พ่อพี่น้อง แบกเครื่องขึ้นดอยตื่มให้พี่น้อง โอ้ ใส่สักเนาะ โอ้ พี่น้องขนาดนี่พี่น้อง โอ้ ป่ะ โอเคเนาะ
เอาไปก็ใช่ เอาไปก่อน
เฮาสิได้เอาเครื่องปั้นก่อนแม่พี่น้อง นี่ นี่ก็คือน้องอุทัยเพิ่นกำลังเมี้ยนเครื่องเนาะ สาดเฮายังบ่ได้ปูเทื่อพ่อแม่พี่น้อง เฮาเครื่องตัวนั้นออก เฮาจึงจะได้ปูสาดใส่พ่อแม่พี่น้อง เนาะ นี่ โอ้ เขาเจ้าจะได้แปลงคันไดที่นี่แล้วนี่ พ่อแม่พี่น้อง ออกจากเฮือนครัวมาก็จะเป๋นคันไดนั่น โอ้ ตรงนั้นน่าจะเป๋นห้องน้ำเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ชุดแล้วบ่าวอ้วนมาอัปเดตเบิ่งก็ยังบ่ทันได้สร้างเทื่อห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวนี้ถือว่ามันสร้างสำเร็จแล้วเนาะ นี่ พ่อแม่พี่น้อง คักหลายงามหลายห้องน้ำนี่ก็เป๋นทางตี้ว่าครูคิวเปิ้นเนาะ ได้มาสร้างตั๋วนี้เนาะ ห้องน้ำ คักหลาย คักหลาย งามหลาย พ่อแม่พี่น้อง นี่เฮาก็สิได้ขนเอาเครื่องหั้นมาไว้หมด แล้วก็เฮาก็สิได้ปูสาด ปูสาดแล้วก็สิได้มอบเครื่องมอบเฮือนให้กับครอบครัวของน้องชายสักหั้นเพิ่นเนาะ เฮ้ย ธรรมชาติ ภูผาป่าไม้ งามหลาย เลี้ยวลงไปนี่จะมีทุ่งนา นั่นจะเป๋นภูผาป่าเขาหมด งามหลาย งามหลาย พ่อแม่พี่น้อง งามหลาย งามหลาย โอเคเนาะ นี่ก็จะได้ไปเบิ่งตี้ว่าเฮาจะปูสาด แล้วก็เอาเครื่อง จัดแจงเครื่องว่ามีหยังแด่เนาะ อยู่รถเฮาก็เดี๋ยวนี้ก็ยังมีพ่อน้องชายสักกั๋นกับเฒ่าแก่อยู่บ้านเนาะ สองคนสามคนเนาะ แบกเครื่องขึ้นมาเนาะ นี่ นั่นก็ถือว่าคือเป๋นน้องอุทัย ก่ำลังเป้ไปจับอุ้มเอาถุงเป๋นแก๊สยำๆ เนาะ นี่ เจ้าพ่อแม่พี่น้องก็ก่ำลังแบกขนเครื่องกั๋นมาซ่อยกั๋นเนาะ โอ้ หนักแล้วเนาะ ข้าวเนาะ
สุดแล้ว ข้าวสาร
ข้าวสารสุดเนาะ 50 กิโลนี่หนัก โอ้ หนัก ข้าวสาร 50 กิโล อดทน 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 ขนซ่อยกั๋นจักหน่อยก็แล้วแล้ว เด้อเนาะ อันนี้ก็คือชาวบ้านมาแบกซ่อย แบกเครื่องซ่อยเนาะ แบกขึ้นดอยเลยพ่อแม่พี่น้อง โถ่ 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 เปิ้นเลย เบิ่งรถเฮาก็ยังเห็นน้อยๆ เนาะ บ่ว่าจะแบกขึ้นจะมาอยู่สุดดอยเลย ตอนนี้เฮาก็จะได้เริ่มต้นปูสาดก่อนเนาะ นี่
ตื้มอีกหนึ่งบ่พอเทื่อ
จะได้ปูสาดยางทางนี้ก่อน
เออ เอาเลย
งามเลยพ่อแม่พี่น้อง ນີ້ ເຮົາຈະໄດ້ປູສຸດເລີຍ ປູສຸດ ປູສຸດ ແລ້ວກໍປູຕົວນັ້ນ ກໍໄດ້ປູຕົວນີ້ ປູໃສ່ຈົນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບການປູສາດກໍຖືວ່າສຳເລັດ ກໍພໍດີແມ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວລີເພິ່ນຊື້ມາກ້ອນໜຶ່ງໃສ່ກໍພໍດີໝົດ ພໍດີປູທົ່ວເຮືອນກໍພໍດີໝົດເລີຍເນາະ ກະຢ່າງກໍພໍດີແມ່ນເອົາເລີຍເນາະ. ນີ້ ງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ຈັດແຈງເອົາເຄື່ອງນີ້ມາກອງໄວ້ ແລ້ວກໍມາຈັດເບິ່ງມັນມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ເຮົາກໍຄ່ອຍເບິ່ງນຳກັນຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວນີ້ເຄື່ອງເຮົາກໍໄດ້ກະກຽມມາໝົດແລ້ວເນາະ ສຳລັບເຄື່ອງທີ່ຈະມາມອບໃຫ້ກັບນ້ອງຊາຍສັກເພິ່ນເນາະນີ້.
ເປັນຜ້າເປັນມີດ ຄົບແລ້ວບັດນີ້ນະ.
ກໍຖືວ່າມັນຄົບຊຸດເນາະ ເຄື່ອງຄົວເຮືອນເນາະ. ສະບາຍດີອ້າຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ສະບາຍດີນ້ອຍ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີອຸໄທ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ມື້ນີ້ຖືວ່າເຫັນແຕ່ສາມຄົນເນາະ ຄືວ່ານ້ອງສັກກັບເອື້ອຍດູໄປໃສ?
ເຂົາໄປເອົາໜໍ່ຂົມ.
ໂອ້ ໄປຫັກໜໍ່ໄມ້ຫວາ?
ເອີ ຫັກໜໍ່ຂົມ.
ໂອ້ ໄປຈັກມື້ແລ້ວ?
ເອີ ໄປອັນມື້ວານນີ້.
ໂອ້ ໄປມື້ວານນີ້ ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ກັບມາເທື່ອເນາະ?
ຍັງ ຄືວ່າກັບມາຕອນແລງນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເຮົາຈະມາມອບເຄື່ອງໃຫ້ກັບ
ເອົາເລີຍເຊ.
ຖືວ່ານ້ອງຊາຍສັກກັບແມ່ເພິ່ນນັ້ນໄດ້ໄປຫັກໜໍ່ໄມ້ເນາະ ແຕ່ມື້ວານນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ຍັງ
ໂດຍ
ມື້ນີ້ບໍ່ມາຕິ? ມື້ນີ້ມາ
ມາ ໂອ້ ມາຕອນແລງ.
ໂອ້ ມາຕອນແລງເນາະ.
ໄກເດີເພິ່ນເຂົ້າໄປ.
ໂອ້
ລຸກນີ້ 7 ໂມງຮອດ 12 ໂມງ ຍ່າງເອົາ.
ໂອ້ ຍ່າງເອົາ ຍ່າງຕື່ນແຕ່ເຊົ້າໄປຮອດບ່ອນປານໜໍ່ໄມ້ 12 ໂມງ.
ເອີ ກິນກັບໃສ່.
ອໍ ໂທ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄກສົມຄວນເດ້ເນາະ.
ຄາຄົນ ໄປເປັນຫຼັງ.
ອັນນີ້ກໍຄືເຄື່ອງທີ່ບ່າວລີກຽມມາເນາະ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍຊິໃຫ້ທາງບ່າວລີມອບເຄື່ອງ ແລ້ວກໍມອບເຮືອນໃຫ້ກັບພໍ່ຂອງນ້ອງຊາຍສັກເນາະ ນີ້ເນາະ. ນີ້ ບ່າວລີເພິ່ນກໍຈະໄດ້ມອບ ແລ້ວບ່າວອ້ວນກໍຈະໄດ້ອັບເດດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ເຮົາກໍຈະໄດ້ສະຫຼຸບມູນຄ່າເຮັດເຮືອນເທົ່າໃດເນາະ ລາຍຈ່າຍໝົດເທົ່າໃດເນາະ ແລ້ວກໍຊື້ເຄື່ອງເທົ່າໃດ ຍັງເຫຼືອເງິນເທົ່າໃດເນາະ. ເຮົາກໍ ບ່າວອ້ວນຊິໄດ້ອັບເດດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ. ນີ້ບ່າວລີກໍກຳລັງ
ຂອບໃຈເດີ
ເອົາຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງອຸໄທກັບນ້ອງຊາຍອຸໄທ ຊີມເບິ່ງຂະໜົມເນາະ ກິນຂະໜົມກັນເນາະ.
ເອີຍ
ສັກມາ
ອຸໄທຢາກກິນບໍ່ ອຸໄທ? ຢາກ.
ແຊບບໍ່ນ້ອຍ ຂະໜົມ?
ແຊບ
ບໍ່?
ແຊບນະ.
ແຊບເນາະ.
ແຊບນະ. ຂອບໃຈ.
ແຊບ.
ຂອບໃຈເມືອ.
ຂອບໃຈ.
ແນ່ ມີ
ແຊບບໍ່ ອຸໄທ?
ສັກມາອຸໄທ ອຳຄືຂອບໃຈ.
ມີສອງອັນເດີ ເອົາໄວ້ໃຫ້ສັກກິນເດີ. ໂດຍ
ໂດຍ ເອົາຄື ໂອ້ຍ ມາໄດ້ຍຳຂະໜົມແລ້ວ ປັກອອກເນາະ ຄືທອກເອົາມາກໍ
ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ ກິນຂະໜົມກ່ອນ.
ຢາກເຊົາແລ້ວອັນນີ້.
ອ້າຍ ອັນດຽວນີ້ເຮົາໄດ້ຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງມາໃຫ້ນະ ໜຶ່ງມາກໍຄືມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນສົ່ງມາສ້າງເຮືອນໃຫ້ເຮົານີ້ແຫຼະ ແລ້ວວັນນີ້ມັນເຫຼືອເນາະ ເງິນເຫຼືອເຮົາກໍເອົາເງິນສ່ວນນີ້ຫັ້ນໄປຊື້ເຄື່ອງ ຈະນີ້ແຫຼະ ເຮົາເຫັນແຫຼະ ຈະມີເຄື່ອງຫົ່ມເຄື່ອງນອນ ຖ້ວຍໝໍ້ແມ່ນຫຍັງນີ້ ເປັນຖ້ວຍບ່ວງອີ່ຫຍັງມີໝົດແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົບຊຸດ ເປັນອຸ້ງເປັນຫຍັງເນາະນີ້ ໄຂ່ ອາຫານແຫ້ງ
ເນາະ ພ້າເປັນມີດມີໝົດ.
ເອີ ພ້າມີດຢູ່ໃສ?
ເດ້ ທາງຫຼັງ.
ເຮົາຊື້ມາໝົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ໆໆ ອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເປັນສຽມ ເປັນພ້າ ເປັນກະຈົກເນາະ ເຮົາຊື້ມາເອົາໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນດຳລົງໃນຊີວິດປະຈຳວັນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ນີ້ ກໍຈະມີໝໍ້ມີຫຍັງ ເຮົາຂົນອອກມາບໍ່ໝົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືເຮົາຈະບອກຄ່າວໆເນາະ ອະນຸຍາດນັ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາຈະບອກແບບຄ່າວໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ລີ້ນພັນກັນນີ້ເນາະ ນະ ເປັນຜ້າເສື່ອຜ້າຫຍັງ ມຸ້ງໝອນເນາະ ຄົບຊຸດແລ້ວຊື້ມາໃນມື້ນີ້ ກໍຄືມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຫັ້ນຊື້ມາໃຫ້ເຮົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແລ້ວດຽວນີ້ນ້ອງຢາກໃຫ້ທາງອ້າຍນີ້ ຂັ້ນຫ້ອງນີ້
ຂັ້ນຫ້ອງ
ເດີ ຕັດໄມ້ເຫ້ຍມາ
ເປັນບັກກໍຍັງນີ້
ດິນບລັອກໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາເຮັດເອງເດີ ຂັ້ນຫ້ອງ ແລ້ວກໍເຮັດເປັນສອງຫ້ອງນອນ ໃຫ້ລູກນອນຫ້ອງໜຶ່ງ ເຮົາກໍນອນຫ້ອງໜຶ່ງນະ ແລ້ວກໍອ້ອມຮອບເຮືອນກໍລ້ອມຮົ້ວ ແລ້ວກໍອະນາໄມດີໆ ແລ້ວກໍປູກຫົວສີໄຄ ປູກຂີງ ປູກຂ່ານະ ໂດຍ ເອົາໄວ້ກິນໃນຄອບຄົວນີ້ ບໍ່ແມ່ນປູກໃຫ້ໃຜ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າບ່າວລີເພິ່ນນັ້ນໄດ້ມອບ ແລ້ວກໍຈະມີລາຍລະອຽດແບບທີ່ວ່າເປັນບິນຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງໃຫ້ກັບຄອບຄົວຂອງນ້ອງຊາຍສັກເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ກໍຖືວ່າມັນເຄື່ອງນີ້ກໍຖືວ່າເປັນຈຳນວນເງິນທີ່ວ່າບ່າວລີຫັ້ນສ້າງເຮືອນເນາະ ສ້າງເຮືອນເຫຼືອມາປະມານເທົ່າໃດກໍ
5 ລ້ານປາຍ
ເຫຼືອປະມານ 5 ລ້ານ ເຫຼືອປະມານ 5 ລ້ານປາຍເນາະ. ແລ້ວກໍບ່າວລີກໍໄດ້ຈັດແຈງຊື້ເຄື່ອງນີ້ ຊື້ເຄື່ອງນີ້ໝົດກໍປະມານ 3 ລ້ານປາຍເນາະ.
4 ລ້ານ
ເອີ ໝົດ 4 ລ້ານປາຍອະ
4 ລ້ານປາຍ
ໝົດ 4 ລ້ານປາຍເນາະ. ແລ້ວກໍຍັງເຫຼືອເງິນຕົວຈິງຫັ້ນ ລ້ານ
ລ້ານ 6 ແສນ
ລ້ານ 6 ແສນປາຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ລະບ່າວລີກໍໄດ້ມອບໃຫ້ທາງພໍ່ນ້ອງຊາຍສັກຫັ້ນເອົາໄວ້ເນາະ. ແມ່ນນະ ບ່າວລີໄດ້ມອບໃຫ້ນະ ເງິນ
5 ແສນ
5 ແສນ
ນັ້ນບອກວ່າ
ມອບໃຫ້
ພັນຍາວ
ແມ່ນແຫຼະ ກໍໄດ້ມອບໃຫ້ກັບພໍ່ນ້ອງຊາຍສັກນີ້ 5 ແສນ ໄປຊື້ຄົບຊື້ກິນ ຊື້ຢູກຊື້ຢາ ໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍໃນສິ່ງທີ່ຈຳເປັນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍເຫຼືອຕົວນັ້ນລະແມ່ນບ່າວລີຍັງຊິໄດ້ ไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาใส่ให้เฮือนเนาะ เพราะว่าเฮือนนี่มันอยู่ห่างไกลแล้วจะบ่มีไฟฟ้าใช้เนาะ บ่าวลีก็เลยจะเอาเงินจำนวนนั้นไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาใส่ให้อ้ายตื่มเนาะ
โดย
อ๋อ
มันย้อนบ่มีไฟ
ย้อนบ่มีไฟเนาะ บ่มีไฟก็เลยเอาเงินตัวนั้นนี่ไปซื้อ
เอาตัวนั้นไปซื้อ
โซลาร์เซลล์มาใส่ให้อ้าย แม่นแหละ แม่นแหละ
โดย แม่นเครื่องใช้อยู่ในครอบครัว <laughs> เป็นไฟฟ้า
คือว่ามันดีใจบ่อ้ายที่ว่าได้เฮือนใหม่นี่
ดีใจหลายๆ
ดีใจหลายเนาะ
ดีใจหลาย สิเข้าคนเก่า
บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้เฮือนจั่งนี้เนาะ
คิดว่าแนวนั้นแหละ
อ๋อ
ที่เขามาช่วยให้นี่ ก็ดี ดีใจแหละ
ดีใจหลายเนาะ จะได้เฮือนใหม่เนาะ ดีใจบ่ อุทัยได้เฮือนใหม่ ได้อยู่บ้านใหม่
ดีใจ
ดีใจเนาะ โอ้ เนาะ เดี๋ยวนี้ก็เฮือนเฮาก็ได้สร้างให้แล้วเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นฝากเงินมา แล้วเฮาก็ได้สร้างให้แล้ว เครื่องของใช้หยังเฮาก็ได้มาซื้อมามอบให้กับอ้ายหมด แล้วนี่น้องอยากแนะนำให้อ้ายเนาะ คือว่าขอบเขตอ้อมเฮือนนี่ให้อ้ายตัดไม้มาล้อมรั้วคือที่เฮาได้บอกนั่นแหละ
ได้ก็แนวได้ตัดรวมเลย
ตัดไม้ก็มาล้อมรั้วแล้วก็เอาต้นกล้วยต้นอ้อยต้นแม่นหยังนะมาปลูกอ้อมเลย เฮือนนั่นน่ะ
เวียกก็
ฮักษาอนามัยเด้อ้าย ต้นนี้มื้อหน้าฮักษาอนามัยเด้
แม่น
คันถ้าว่ามื้อหน้ามื้อในคันพวกน้องมาเยี่ยมมายามมาเบิ่ง คันบ่ล้อมรั้ว บ่มีสวน บ่มีหยังอยู่ในเฮือนนี่ก็ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็จะ
ช่วยเหลือต่อไป
ให้การช่วยเหลือต่อไปเด้ คันถ้าว่าอ้ายสร้าง อ้ายดุหมั่นเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็จะช่วยต่อไป อันนี้แบบเขามาช่วยเหลือในเบื้องต้น และให้ชุกยู้กำลังจิตใจ ให้ครอบครัวของเฮามันมีแฮงสู้ต่อไปได้เด้ จั่งใดก็ให้อ้ายนี่นำพาลูกพาเมียฮักษาช่วยกันเฮือนน่ะ สร้างสาช่วยกันไปแนวใดสิมีอยู่มีกินเด้อ
โดย ขอบใจ
ตัวนี้จะเป็นเครื่องเนาะ เอาเด้ออ้ายเด้อ เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดนี่แล้วก็น้องก็สิได้ขอลาอ้ายกลับบ้านก่อนเด้อ ก็ดีใจนะหลายแหละที่ว่าได้มามอบเครื่องให้กับอ้าย เอา จะได้กลับก่อน น้อยกลับก่อนน้อย
ขอบใจหลายๆ นะ
ขอบใจ กลับก่อนเด้อ มื้อหน้าสิเข้ามายามใหม่เด้อ
เฮ้ย มีแท้มัน โดย เด้อ มัน เดี๋ยวนี้เฮ้ย นี่เบิ่ง
เดี๋ยวนี้เฮาก็จักจะมอบเครื่องมอบของมอบนั่นให้ แล้วก็เฮาก็สิได้ขอลาตัวกลับบ้านก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังสิบ่ได้ไปทำภารกิจบ่อนอื่นอีกเนาะ
เอาไปซ้ำขนมพวงเลย
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວອ້ວນກໍຊິໄດ້ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ວ່າຈະເປັນຄລິບແບບໃດກໍຄອຍຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນຕໍ່ໄປເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທ່ານໃດໄດ້ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ແລ້ວ ຖ້າຫາກຢາກບໍລິຈາກຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວຂອງນ້ອງຊາຍສັກເພິ່ນ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ພົວພັນມາທາງບ່າວອ້ວນ ຫຼືວ່າບ່າວລີກໍໄດ້ເນາະ. ທັງສອງຄົນເຮົາກໍຊິຂໍເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທຸກໆທ່ານທີ່ບໍລິຈາກມາເນາະ. ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບທີມງານຂອງເຮົາເນາະ ໃຫ້ມີກຳລັງໃຈຖ່າຍໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ ທຸກໆທ່ານເນາະ ທີ່ບໍລິຈາກທຶນມາຊ່ວຍເຫຼືອໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ກໍຂໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ເພິ່ນຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ ຕອນນີ້ເມືອໜ້ານະ ສາທຸເນາະ. ກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນມອບຄ່ານ້ຳມູກນ້ຳມັນໃຫ້ກັບບ່າວອ້ວນເນາະ ມາທຳພາລະກິດນີ້ເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ. ນອນຫຼັບຂໍໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນຂໍໄດ້ເງິນແສນ. ສິ່ງທີ່ທ່ານໄດ້ມາໃນມື້ນີ້ ຂໍກັບໄປຫາທ່ານຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເນາະ ສາທຸເນາະ. ກໍໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວອ້ວນກໍຊິໄດ້ຂໍລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປສ່ຳນີ້ເນາະ ໄປເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຂໍຂອບໃຈ.